คินในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าทอง และคุชิโน่ในภาษาอิตาเลียนมีความหมายว่าการปรุงอาหาร เมื่อนำสองคำนี้มารวมกันเป็น Kincucino จึงกลายเป็นชื่อของร้านอาหารสไตล์เก๋ในโครงการสยามวินเทจที่มีสไตล์การตกแต่งอย่างมีชั้นเชิง โดยทางเจ้าของร้านได้เลือกการตกแต่งร้านในคอนเซปต์ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม แต่ยังคงรักษาความเป็นสยามสแควร์ดั้งเดิม สังเกตได้จากเฟอร์นิเจอร์ไม้ วัสดุก่อสร้าง ฝาผนัง รวมถึงโคมไฟทุกดวงของร้าน จะให้ความรู้สึกดิบๆ เหมือนกับยังสร้างไม่เรียบร้อย เพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสถึงวิวัฒนาการของสยามสแควร์จากอดีตจนถึงปัจจุบัน
ผมอยู่ในสยามสแควร์เนี่ยมา ยี่สิบ กว่าปีนะฮะนี้อยากจะมีร้านอาหารในสยามสแควร์สักครั้งหนึ่งก่อนที่สยามสแควร์จะจะเปลี่ยนไปเป็น ห้างขนาดใหญ่นะครับผมเพราะว่า เราใช้ชีวิตอยู่ในสยามสแควร์ใช่ไหมในรุ่นต่อรุ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนิสิตก็ตามหรือว่าคนที่ทำงานแถวนี้ก็ตามนะฮะก็จะมีความผูกพันอยู่กับสยามสแควร์ถูกไหมครับทีนี้ การที่ไม่อยากให้สยามสแควร์เนี่ย เป็นที่ถูกลืมไปแล้วก็ทำให้มันมันมีชีวิตอยู่ นานขึ้นก็คือจะต้องสร้างโปรเจกต์หรือมีงานหรือมีร้านอาหารที่ดีพอสมควรฮะอยู่ในสยามสแควร์เพื่อสร้างให้ให้คนได้อยู่กับสยามสแควร์แล้วก็มีชีวิตอยู่ รูปแบบของการเราเราพัฒนาตึกแถวในสยามสแควร์เนี่ยนะฮะให้ได้บรรยากาศสยามสแควร์เดิมเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วที่เกิดสยามสแควร์นะครับซึ่งเป็นอาคารตึกแถวเก่า แล้วก็คงรูปโครงสร้างและบรรยากาศนั้นเอาไว้ ตกแต่งเพิ่มเติมเพียงแค่รูปแบบของหน้าต่างกระจกต่างๆแต่ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือว่าเป็นตึกแถวเก่าในสยามสแควร์ครับผม
เมนูอาหารของทางร้านทั้งคาวและหวาน ก็ยังจะคงคอนเซปต์ที่แปลกแหวกแนวไม่แพ้สไตล์การตกแต่งร้าน คือจะเป็นอาหารแนวอวองการ์ดซึ่งเป็นการพัฒนาสิ่งที่มีอยู่แล้ว ให้เหนือกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในรูปแบบที่ร้านต้องการนำเสนอ
เมนูของร้านที่ตอนนี้นะฮะที่ขายดีก็คือมีต้มยำกุ้งซึ่งเป็น Spanish tiger prawn นะครับผมคลุกแบบสเปนแต่เป็นเครื่องเทศของไทยนะฮะคลุกในน้ำมันมะกอกเคี่ยวกับเครื่องต้มยำนะฮะแล้วก็ใช้กุ้ง tiger prawn ตัวใหญ่นะครับผมนำไปผัดรวมกันแล้วทานกับขนมปังครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ seared scallop กับซุปฟักทองแล้วก็เบคอนกรอบ ลูกพรุน red wine นะครับเป็น scallop Alaskan ตัวใหญ่นะครับขนาดสองนิ้วแล้วก็ sear จนจนสุกพอดีข้างในยังเป็นเนื้อกรอบแก้วอยู่นะครับผมแล้วก็ทานกับซุปฟักทองแล้วก็มี เบคอนกรอบ แล้วก็ลูกพรุน red wine เป็นเป็นตัวตัดรสชาติครับอีกอย่างก็คือ lamb นะฮะ lamb ของเราเป็น Australian lamb อย่างดีที่นำเข้ามานะครับในเกรดของโรงแรมชั้นชั้นเกรด A นะครับผม ทานกับพิทาชิโอแล้วก็ pomegranate salsa นั่นก็คือจะมีทับทิมกับ pomegranate ทับทิมกับ พิทาชิโอเป็นซาลซ่าตัวนี้รสชาติของ lamb ก็จะไม่มีกลิ่นคาวนะครับผมแล้วก็ทานกับตัวทับทิมตัวนี้จะทำให้รู้สึกว่า lamb จะ light ขึ้นรสชาติจะอ่อนลงครับผม
สำหรับเมนูเครื่องดื่มที่แนะนำก็คือเมนูเครื่องดื่มแบบญี่ปุ่นที่มีชื่อเดียวกับร้าน Kincucino ค็อกเทลสีสดรสเข้มที่มีส่วนผสมเป็นน้ำบลูเลมอนผสมเข้ากับน้ำทับทิมสดซึ่งเป็นการนำน้ำผลไม้สดๆมาเป็นส่วนผสมในเครื่องดื่มค็อกเทลทำให้ทางร้านได้เครื่องดื่มที่มีรสชาติอร่อยและเป็นที่ชื่นชอบอย่างมากในกลุ่มลูกค้า ร้าน Kincucino คาเฟ่ตั้งอยู่ที่โครงการสยามวินเทจชั้นสองฝั่งตรงข้ามกับศูนย์หนังสือจุฬาโดยร้านจะเปิดให้บริการเวลา สิบห้านาฬิกาไปจนถึงเที่ยงคืนและในช่วงวันศุกร์และเสาร์ทางร้านก็จะมีดนตรีสดจากนักร้องหลายวงแวะเวียนมาเล่นดนตรีในบรรยากาศสบายๆแบบเป็นกันเอง